Maybe you should take it slow.
เอ่อ สวัสดีนะครับ สำหรับคลิปนี้นะ ผมจะไปเที่ยวกันนะครับ เลยผมจะตั้งชื่อคลิปนี้ว่า วาพาเที่ยว
Wow.
ไม่รู้ไปเที่ยวที่ไหน ไปดูเลย นี่ถึงแล้ว Na mi chay cafe มาแล้วจอดรถก่อนนะ นี่คือนี่คือสถานที่ผมไปนะครับ Na mi chay cafe บรรยากาศสวยจริงๆ บอกเลย บรรยากาศกันเลย ไปดูบรรยากาศกัน ว้าว ว้าว สวยมากครับ โอ้นี่คือคาเฟ่ที่สวยที่สุดแล้วอะที่ผมเคยมา โอ้ สวยงามมากครับ ว้าว เจอร้านอาหารแล้วนะครับ
ภาพจำยังชัดเจนเหมือนเดิมทุกอย่างภาพเธอยังชัดเจนเหมือนเดิมไม่ต่าง
อ่ะ เที่ยวกันต่อไป let's go อยู่หาดนพรัตน์นะครับผมด้านหลังของผมนี่ก็คืออ่าวนางแลนด์มาร์คนะครับ วันนี้โชคดีครับ วันนี้คือวันหยุดยาวนะฮะ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศนิดนึงนะโอ้โห นี่ครับ วันนี้วันหยุดยาว วันหยุดยาวนะครับ สวยงามมาก ด้านหลังผมคืออ่าวนางแลนด์มาร์คนะครับ โอ้โหวันนี้รถติดมากครับผม เดี๋ยวไปอ่าวนางก่อน นะฮะเดี๋ยวไปเซเว่น ลุย ครับรถนะวันนี้รถติดมาก วันนี้ถือว่าผมโชคดีมากนะครับวันนี้คือวันหยุดยาวนะได้ไปเที่ยว รถเยอะครับ เอ่อตอนนี้อยู่อ่าวนางครับ ดูทะเลหน่อยว่าสวยงามขนาดไหน ว้าว เดี๋ยวพาตรงนู้นว่าตรงนี้มีอะไรบ้าง ไปดู วันชิโร่ชิ แหว ขึ้นแล้วครับ อู้ สวยงามมาก เห็นไหมครับ เดี๋ยวผมไปเซเว่นก่อนนะครับ ตอนนี้ผมไม่ได้ยินนะเพราะว่าขับรถอยู่ แล้วก็เสียงมันเข้ามานะครับ ขอไปด้วยนะฮะ เดี๋ยวไปเซเว่นกันครับ เจอกันเลยครับ ครับอ่าถึงแล้ว ถึงแล้วครับ โอ้วันนี้รถเยอะครับ
A few moments later.
โอ้เยอะเหลือเกิน อ้าวกลับบ้าน